ตัวนี้ของเพิ่งมาถึงนะครับผมสภาพ คนส่งทำอะไรไม่รู้นะอันนี้ติดต่อร้านไปแล้วเดี๋ยวร้านจะส่งของใหม่มาให้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสีตัวนี้ดีแค่ไหนตัวนี้สามารถทาทับสนิมได้เลยนะครับผมนะ อันนี้เป็นสีเทานะทางร้านมีหลากหลายสีให้เลือกนะครับผม มีแปรงมาให้นะครับผม แปรงตัวนี้คือใช้ดีมากนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่2แล้วนะที่เอามานะครับ นะเดี๋ยวทาให้ดูนะตัวนี้คือข้อดีมันไม่หยดนะผมแล้วก็ทาดีมากเลยมาดูกัน
เดี๋ยวอ่านไปสด
ตัวกระป๋องก็จะสกปรกเลยเทอมเนี้ยไม่รู้ว่าแตกออกตรงไหนนะอันนี้น่าจะแตกนะ
มันก็แตกเนี่ยเพราะสีบอลแห้ง
คนส่งก็โอ้
บอกแล้วเดอะทันเดอร์
อันนี้ของอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยวิธีแกะก็ ดึงตัวพลาสติกตัวนี้ออกเลยนะครับผม นี่ ตัวแปรงเนี้ยใช้งานได้คือ ดีพอสมควรนะมันอาจจะกองแกงหน่อยหนึ่งนะครับผมแต่ใช้งานไปแล้วอันหนึ่งหมดไปแล้วปองหนึ่งนะครับ อันนี้ปองที่2นะ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะทาดีแค่ไหน นะครับเราจะไม่คนนะครับผมอันนี้คือทาทับสนิมได้เลยนะครับเห็นไหม ทาง่ายนะครับผมตัวเนี้ย อ่ะมันไม่หยดนะครับ เอาลองอยากให้มันหยดด้วยล่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ล่ะ นี่นะมันจะเหนียวๆติดแปรงนะครับไหม อันนี้คือมันจุ่มเยอะนะลองจุ่มหน่อยๆด้วยล่ะ นี่เห็นไหมครับมันไม่หยดไหม นี่ ไปทามันก็ไม่หยดนะครับ นี่อันนี้เป็นสีเทานะทาทับสนิมไปอย่างนี้ได้เลยนะถ้าเกิดอยากให้สวยก็ทา 2-3 ครั้งนะครับ รอให้มันแห้งนะครับผมตัวนี้
ให้แม่นะรีวิวให้
นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม สนิมอย่างนี้ทาทับไปได้เลยนะถ้าเกิดเป็นสีที่เราชอบเราก็มีหามานะครับอันนี้ไม่ใช่ช่างสีมืออาชีพนะครับผมมือสมัครเล่น ไหมก็จะทาหนาบางไปเยิ้มบ้างนะครับ ไหม คลิปนี้ยาวแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูคลิปต่อไป นะครับ